สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ เราเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ กับคุณครูสุเกียรตินะครับ พร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนแล้วเนี่ยต้องการให้นักเรียนสามารถที่จะอธิบายหน้าที่ของระบบย่อยอาหาร ของหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ได้อย่างถูกต้องนะครับ และ 2 ก็คือให้นักเรียนเล็งเห็นถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับ นักเรียนคิดว่าอาหารของเราเนี่ยจะต้องเดินทางผ่านอวัยวะใดบ้างนะครับสำหรับคำถามนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนสำหรับใน คาบที่แล้วนะครับ ที่คุณครูได้พูดไปในเบื้องต้นแล้ว นักเรียนยังพอจำได้ไหมเอ่ย อาหารจะต้องผ่านทางไหนบ้างนะ เอางี้ดีกว่าครับ คุณครูให้นักเรียน ลองวาดภาพนะครับ การเดินทางของอาหารที่นักเรียนคิดว่าถูกต้อง ลงในสมุดบันทึกของตัวเองนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามเพื่อส่งคุณครูนะครับ จากภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่า เป็นภาพของระบบในร่างกายนะครับ และเป็นทางเดินอาหารนะครับ จากปาก จนกระทั่งออกสู่ทวารหนักนั่นเองครับ เราจะเห็นเส้นทางการผ่านของ อาหารนั่นเองนะครับ ที่เข้าไปในร่างกายของเรา ว่าผ่านระบบหรืออวัยวะใดบ้างนั่นเองครับ สำหรับอวัยวะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในระบบย่อยอาหารนะครับ อวัยวะแรกเลยนะครับ ที่ เกิดขึ้นเลยก็คือที่ปากนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเมื่อเรา นำอาหารเข้าสู่ปากนะครับ ก็จะถูกส่งต่อไปยังหลอดอาหารครับ หลอดอาหารก็จะส่งต่อไปยังกระเพาะอาหาร ไปยังลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ แล้วก็ทวารหนักเป็นลำดับนะครับตามลำดับตามนี้นะครับ ซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่ ในการย่อยเฉพาะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับอวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารนะครับ ก็ได้แก่ปากและฟันครับ หลอดอาหารและกระเพาะอาหารครับ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ครับ อันนี้เรามาดูนะครับ หลอดอาหาร หลอดอาหารคือทางผ่านของอาหารนะครับ ไปสู่กระเพาะอาหาร โดย บริเวณที่หลอดอาหารเนี่ยจะมีกล้ามเนื้ออยู่นะครับ จะทำการบีบตัวนะครับ เพื่อทำให้อาหารเคลื่อนที่ ลงสู่กระเพาะอาหารไปได้นั่นเองนะครับ โดยหลอดอาหารเนี่ยจะมีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตรนั่นเองครับ อย่างที่ครูได้อธิบายไปแล้วก็คือจะมีการบีบและคลายตัวของกล้ามเนื้อของหลอดอาหารนั่นเอง เพื่อช่วยให้อาหารเล็กลงและไหลลงไปสู่กระเพาะอาหารได้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเมื่อ อาหารถูกบีบลงไปสู่กระเพาะอาหารแล้วนะครับ ก็จะพบว่าตำแหน่งของกระเพาะอาหารที่นักเรียนเห็นนะครับ จะอยู่บริเวณช่องท้องทางด้านซ้ายครับ โดยกระเพาะอาหารเนี่ย จะย่อยเน้นไปทางอาหารหลักประเภทโปรตีนนะครับ โดยกระเพาะอาหารเนี่ยจะอยู่ อาหารเนี่ยจะอยู่ในอาหารจะอยู่ในกระเพาะประมาณ 30 นาทีนะครับถึง 3 ชั่วโมงนะครับ จะขึ้นอยู่กับประเภทของอาหารว่ามีความย่อยยากหรือย่อยง่ายแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในกระเพาะอาหารเนี่ยนอกจากทำการย่อยโปรตีนได้แล้วนะครับยังสามารถดูดซึมสารอาหารบางชนิดได้แค่เล็กน้อยนะครับ ดูดซึมได้แค่เล็กน้อยนั่นเอง เช่นน้ำแล้วก็แร่ธาตุบางชนิดนั่นเองนะครับ เพราะว่าการดูดซึมส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ที่บริเวณนี้นะครับ กระเพาะอาหารนะครับ มีความสามารถคือสามารถดูดซึมยาและแอลกอฮอล์ได้ดีนั่นเองนะครับ ถัดจากของกระเพาะอาหารนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลำไส้เล็กนะครับ ซึ่งมีความยาวประมาณ 6-7 เมตรนะครับ ลำไส้เล็กนะครับจะเป็นส่วนที่มีความสำคัญเช่นกันเนื่องจากมีทั้งการย่อยอาหารนะครับ แล้วก็มีการดูดซึมสารอาหารมากที่สุดนะครับ การย่อยอาหารเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เลยนะครับในลำไส้เล็ก เพราะเป็นบริเวณที่เกิดการดูดซึมเกิดขึ้นแล้วนะครับ จึงทำให้ต้องมีการย่อยอาหาร อย่างสมบูรณ์จึงสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่าง ถูกต้องนะครับ ที่ลำไส้เล็กนะครับ จะมีการย่อยทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะครับ สามารถย่อยสารอาหารได้ทั้งหมด 3 ประเภทเลยนะครับ พอย่อยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการดูดซึมอาหารเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อ นำไปส่งยังส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อเป็นพลังงานต่อไปนั่นเองครับ เมื่อถัดจากลำไส้เล็กนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่ก็จะมีความยาวประมาณ 1.5 เมตรเท่านั้นเองครับ ส่วนต้นของลำไส้ใหญ่นะครับ มีไส้เล็กๆครับปลายตัน เราจะเรียกกันว่าไส้ติ่งนั่นเองนะครับ นักเรียนน่าจะรู้จักกันแล้วนะไส้ติ่ง เราน่าจะเคยได้ยินกันอยู่นะครับไส้ติ่งไส้ติ่งมันก็คือตรง ส่วนต้นของลำไส้ใหญ่นั่นเองนะครับ มีลักษณะเหมือนเป็นระยางงอกออกมาเป็นเล็กๆนะครับ ตรงปลายตันนั่นเองครับ ลำไส้ใหญ่เลยนะครับ หน้าที่ การย่อยทั้งหมดจะเกิดขึ้นที่ลำไส้เล็กนะครับอย่างที่พูดแล้วคือเกิดการย่อยในลำไส้เล็กอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังจากนั้นการดูดซึมก็จะเกิดในลำไส้เล็กเช่นเดียวกัน แต่ว่ายังไม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ ถูกดูดซึมในลำไส้ใหญ่ เช่นการดูดซึมน้ำวิตามินและเกลือแร่ที่เหลือจากการดูดซึมของลำไส้เล็กนะครับ ส่วนลำไส้ใหญ่นะครับ ก็จะส่งต่อกากอาหารไปต่อยังส่วนสุดท้ายที่ก็คือทวารหนักนั่นเองครับ ตารางนี้นะครับคือเป็นการสรุปนะครับการย่อยอาหารและการดูดซึมนั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่าในตารางนะครับจะมีอวัยวะนะครับเป็นช่องของอวัยวะการย่อยอาหารและการดูดซึมมีการสรุปนั่นเองนะครับ ว่าบริเวณอวัยวะใดเป็นตำแหน่งของการย่อยอาหารสารอาหารประเภทใดและมีหน้าที่ใดบ้างนะครับ สำหรับอวัยวะปากนะครับก็จะเป็นการย่อยอาหารประเภทของแป้งโดยการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลนั่นเองนะครับ ส่วนหลอดอาหารเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของทางผ่านนั่นเองคือมีการเคลื่อนที่ผ่านของอาหารจากปากนะครับลงไปสู่กระเพาะอาหารนั่นเองนะครับ ส่วนกระเพาะอาหาร จะถูกย่อยได้เฉพาะประมาณสารอาหารประเภทโปรตีนนะครับ ส่วนการดูดซึมเนี่ยจะดูดซึมได้เฉพาะประมาณน้ำและแร่ธาตุเล็กน้อย ดูดซึมยาและแอลกอฮอล์ได้ดีนะครับ ต่อไปครับลำไส้เล็ก การย่อยอาหารนะครับก็จะย่อยสารอาหารประเภทการให้พลังงานทั้งหมดได้หมดเลยนะครับ ทั้งโปรตีนไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะครับ ส่วนการดูดซึมนี้สามารถดูดซึมได้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับลำไส้ใหญ่อย่างที่บอกก็จะเป็นการดูดซึมในส่วนที่เหลือมาจาก ลำไส้เล็กนั่นเองครับเช่นการดูดซึมน้ำวิตามินและเกลือแร่ที่เหลือนะครับ คราวนี้นะครับนักเรียน เดี๋ยว เรามาลองทำแบบฝึกเดินดูนะครับจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะครับนักเรียนลองช่วยกันตอบดูนะครับดูซิว่า นักเรียนหลังจากเรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนจะตอบกันได้หรือเปล่า ลองกันดูนะครับ ข้อที่1นะครับ ให้นักเรียนเรียงลำดับระบบย่อยอาหารในอวัยวะต่างๆอย่างถูกต้อง นักเรียนคิดว่า ในระบบย่อยอาหารนะครับมีการเรียงตัวของอวัยวะ อย่างไรนะครับให้นักเรียนลองไล่ให้ถูกต้องนะครับคุณครูคิดว่าคงไม่ยากจนเกินไป ครูคิดว่านักเรียนคงจะตอบกันแล้วนะครับงั้นเรามาเฉลยกันเลยนะครับ ถูกต้องครับต้องไล่ตั้งแต่ปากหลอดอาหารกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก และสุดท้ายนะครับก็คือลำไส้ใหญ่นั่นเอง มีใครถูกบ้างเอ่ย เราไปข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อ2นะครับในกระเพาะอาหารเนี่ยมีการย่อยสารอาหารประเภทใด เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ เราเพิ่งสรุปกันไปนะก่อนจะมีการตอบคำถามเองนะครับ ตอบได้ไหมเอ่ย พร้อมหรือยังครับนักเรียนถ้าพร้อมแล้วเราไปเฉลยกันเลยนะครับ คำตอบก็คือ โปรตีนนั่นเองครับ ใครถูกกันบ้างครับ ผมว่าน่าจะมีนักเรียนคนถูกแล้วครับ ต่อไปกันเลยครับ ข้อที่3ครับกระเพาะอาหารสามารถดูดซึมสิ่งใดได้ดี กระเพาะอาหารสามารถดูดซึมสิ่งใดได้ดี กระเพาะอาหาร นอกจาก ย่อยโปรตีนแล้วยังสามารถดูดซึม สิ่งใดได้ดีนะ เรามาเฉลยกันนะครับ ยาและแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ การย่อยอาหารเนี่ยสิ้นสุดที่อวัยวะใด การย่อยอาหารเนี่ยสิ้นสุดที่อวัยวะใดนะครับ นักเรียนจะพอตอบได้ไหมนะ ผมคิดว่าคงไม่ยากสำหรับนักเรียนนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะครับ คำตอบก็คือลำไส้เล็กนั่นเองนะครับอย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะครับ จะพบว่าการย่อยอาหารเนี่ย จะเกิดขึ้นที่ลำไส้เล็กเนี่ยอย่างสมบูรณ์นะครับอย่างสมบูรณ์ก็หมายความว่า จะไม่เกิดการย่อยอีกต่อไปแล้วครับ หลังจากนี้จะมีเพียงแค่การดูดซึมเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นอาหารที่หลังจากผ่านจากลำไส้เล็กมาแล้วเนี่ยจะถูกดูดซึมเพียงอย่างเดียวนะครับจะไม่มีการย่อยเกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่ สิ้นสุดของการย่อยอาหารคือลำไส้เล็กนั่นเองครับ ต่อไปครับ ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมสิ่งใดครับนักเรียน นักเรียนจำได้ไหมนะ อันนี้เราลองมาดูคำตอบกันนะครับนักเรียน คำตอบก็คือน้ำนะครับวิตามินและเกลือแร่ที่เหลือจากการดูดซึมของลำไส้เล็กนั่นเองนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าในลำไส้ใหญ่เนี่ยจะไม่มีกระบวนการย่อยเกิดขึ้นนะครับ แต่จะดูดซึมในส่วนของสารอาหารที่ ตกค้างมาจาก ในส่วนของลำไส้เล็กที่ดูดซึม ยังไม่หมดนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของลำไส้ใหญ่ในการดูดซึมต่อนะครับเป็นได้แก่พวกน้ำวิตามินเกลือแร่ที่เหลือจากการดูดซึมของลำไส้เล็กนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับให้นักเรียนลองดูในใบงานเรื่องการย่อยอาหารของฉันนะครับให้นักเรียน ดูจากภาพนะครับแล้วก็บอกว่าอวัยวะนี้คืออะไรและมีการทำหน้าที่อะไรนะครับในระบบย่อยอาหารนะครับ โดยให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องให้สัมพันธ์กับภาพนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนลองทำเป็นการบ้านดูนะครับ จากใบงานที่ครูแจกนักเรียนไปแล้ว สำหรับวันนี้นะครับคือเฉลยนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับในภาพคืออะไรครับ ปากใช่ไหมครับ แน่นอนครับอวัยวะที่เราเห็นคือปากและฟัน หน้าที่ครับก็คือบดเคี้ยวอาหารจากชิ้นใหญ่ ให้กลายเป็นชิ้นเล็กนะครับ แล้วก็ย่อยแป้งเปลี่ยนให้เป็นน้ำตาลนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอวัยวะถัดไปก็คือหลอดอาหารนั่นเองทำหน้าที่อะไรครับ เป็นทางผ่านของอาหารนะครับ ลงไปสู่กระเพาะอาหารนั่นเอง ต่อไปครับอวัยวะที่เราเห็นนี้ก็คืออะไรกระเพาะอาหารนั่นเองครับ หน้าที่ก็คืออะไรครับ ย่อยอาหารประเภทโปรตีนนั่นเองครับ ถัดไปนะครับ อวัยวะที่เราเห็นเนี่ยคือลำไส้เล็กครับทำหน้าที่ในการย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันและดูดซึมสารอาหารเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปครับอวัยวะนี้คือลำไส้ใหญ่นะครับทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำวิตามินและเกลือแร่ที่เหลือจากการดูดซึมของลำไส้เล็กนะครับ คราวนี้เรามาสรุปบทเรียนกันนะครับ ระบบย่อยอาหารเนี่ยนะครับทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนะครับ และดูดซึมสารอาหารเพื่อเป็นพลังงานในการทำงานของร่างกายนั่นเองครับ โดยมีอวัยวะที่สำคัญก็คือ ไล่ตั้งแต่ปากนะครับ หลอดอาหาร กระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะครับ แล้วก็ออกไปสู่ทวารหนักนั่นเอง ซึ่งแต่ละอวัยวะเนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่ามีการทำงานที่สำคัญซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยย่อยอาหารอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนวันนี้เราก็จบบทเรียนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คุณครูก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะครับนักเรียนสวัสดีครับ